ผมจะมาหาตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับ
อยู่ไหนครับเนี่ยครับ
นี่ครับผมเจอหนึ่งตัวแล้วตรงนี้
อยู่ที่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ที่วังบอนใช่ไหมครับ
มองยากมากเลยครับ เดี๋ยวเราผมมาอยู่ที่
เราอยู่ที่วังบอนนะครับโอ้โหครับ
บอลจังหวัดปราจีนบุรีโอ
บรรยากาศครับ โอ้โหผู้คนมากมายครับ ร้านขายข้าว โอ้โหเพียบเลยครับ
แถวนี้มันเยอะนะครับ
โอ้เราเจอหนึ่งตัวแล้วครับ
ผมได้ไปสอง
นี่ครับนี่ตัวครับ นี่ครับอื้อหือดูครับ
นะครับนะครับ โอ
เห็นไหมครับ
้
ทุกคนเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เห็นไหมครับ น้องน้องนอนนิ่งมากครับ
เห็นครับ
อื้อหือถ้าเราไปนี่ตุยแน่ครับ
เฮ้ย
เพราะว่าเราไม่มีอาหารให้มันกินครับ เราเห็นสองตัวนะครับ หนึ่งตัวตรงนี้ครับ อือหืออีกตัวไหนครับ
โอ้ทุกคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้
อีกตัวนึงนะครับ โอ้โห
นั่นนะครับ
ครับ อีกตัวนึงครับ ตรงนี้ครับ อืมสองตัวเลยครับ
เต๋อบอกว่ามีสายไฟนะที่ต้นไม้อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูดิ
<coughs> หนูอย่าเพิ่งไปใกล้
จับน้องอย่าจับ
เออครับครั้งนี้กิ่งไม้ของแท้ครับ
<coughs> โอเคครับเพิ่มสองตัวนะครับ เดี๋ยวดูเผื่อจะมีอีกตัวครับ ลองหาดูนะครับ
พี่พ่อ
ฮะ
ทำข้าว
ไหน
ตัวเล็กมาก นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหน ไหนไหน
มุม
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนอะ โอ้ยเล็กเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวเดี๋ยว